สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาแชร์ แบ่งปันนะคะ คือเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะ กับการเลี้ยงดูลูกนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรนะคะ แต่ถ้าคนใครที่ยังไม่รู้นะคะ วันนี้แนนจะมาอธิบายนะ และแนนจะมาบอกว่าเราจะต้องเลี้ยงดูลูกยังไงนะคะ ถึงลูกเราเนี่ยจะจะเติบโตนะคะ มาเป็นคนดีนะคะคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็โตมาแบบมีความสุขนะคะ ไม่มีปมในใจนะคะ เพราะหลายหลายหลายคนนะคะ จากที่แนนได้โคชชิ่งส่วนตัวนะคะ หลายหลายคนนะตอนเล็กๆอ่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะ เลี้ยงมาแบบไม่ถูกต้องนะคะ ก็ทำให้โตมาแล้วก็จะมีปมในใจได้นะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ ก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นะ แล้วก็มีอิทธิพลมากที่สุดมากกว่าจิตสำนึกนะคะเป็นส่วนที่เก็บข้อมูลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ การกระทำความคิดนะคะ พฤติกรรมต่างๆนะคะ ทั้งๆที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ เป็นเป็นส่วนที่บันทึกข้อมูลนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะ ตั้งแต่เราเกิดและโตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวเรื่องนั้นนะคะ เราอ่ะจะ ชอบหรือไม่ชอบ ประทับใจหรือไม่ประทับใจนะ อยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือไม่ สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราคิดนะ สิ่งที่เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ จิตใต้สำนึกนะคะ จะบันทึกและ จดจำไว้ให้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นเราดูข่าวทีวีเนี่ยนะ เราดูละครเนี่ย บางบางครั้งก็มีข่าวลบนะคะ บางครั้งก็มีข่าวดีข่าวสร้างสรรค์นะ แต่เราอ่ะไม่สามารถที่จะแยกได้นะคะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าจะต้องเก็บเรื่องนั้น เก็บเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกเนี่ยจะบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างนะของเราไว้หมดเลย แม้แต่กระทั่งในยามที่เราหลับนะคะอ่าหรือว่ายามที่เราตื่นเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะบังเอิญนะบางทีนะเราเกิดไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นอุบัติเหตุนะหรือว่าคนทะเลาะกันนะบางทีเรา หันไปมองแค่แป๊บเดียวนะแต่คุณรู้ไหมคะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเก็บข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะบางทีเรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แบบนี้นะคะเราต้องระวังกันนิดหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ นะแนนจะอธิบายว่าอย่างนี้ค่ะ ปกติแล้วนะคะจิตใต้สำนึกของเด็กเนี่ยนะคะตั้งแต่เด็กที่เด็กแรกเกิดนะคะจนถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบนะคะจิตใต้สำนึกจะเปิดอยู่ตลอดเวลาจะเปิดอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ถ้าของผู้ใหญ่นะคะถ้าเราโตหลังจากนี้แล้วหรือว่าเราโตมากๆเนี่ยจิตใต้สำนึกจะเปิดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วของผู้ใหญ่เนี่ย จะเปิดในช่วงที่ เราอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังนอนหลับนะคะหรือว่าช่วงที่เรากำลังงัวเงียสลึมสลือนะคะหรือว่าจะเป็นในช่วงที่เราจิตใจสงบนะหลังจากที่เรานั่งสมาธินะคะหลังจากที่เรานั่งสมาธิทีนี้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือของเด็กใช่ไหมคะในเมื่อตอนนี้เรารู้กันแล้วว่าจิตใต้สำนึกนะคะของเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบอ่าตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะจนถึง เจ็ดถึงแปด ขวบเนี่ยนะเปิดอยู่ตลอดเวลานะคนที่ถ้าเรามีลูกนะแล้วเราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเราจะต้องระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะพูดกับลูกคุณนะคะ ในทางที่เป็นนกาทีฟเป็นลบอย่างเช่นคุณตวาดคุณดุลูกคุณนะคะตอนนั้นคุณอาจจะกำลังอารมณ์เสียนะคะแล้วก็ไม่ได้ทันคิดนะคุณอาจจะพูดตวาดหรือคุณดุหรือว่าคุณครูนะคะที่โรงเรียนนะคะตวาดหรือดุเด็กนะคะคุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณใช้คำพูดที่รุนแรงเนี่ยเด็กจะจำจิตใต้สำนึกเนี่ยจะจำอัตโนมัตินะและจะทำให้เกิดปมในใจนะพอโตขึ้นมานะคะก็จะยากที่จะลบนะคะหรือว่าจะต้องมาแบบมาโคชชิ่งกันอย่างเงี้ยนะคะแต่มันจะสร้างความเสียหายมากนะคะอย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเราชอบดุลูกอย่างเช่นแกน่ะมันโง่นะโตมาเนี่ยอ่า โตมาโง่แน่ๆหรือว่าโตมาเนี่ยทำงานไม่ จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเราพูดกับลูกเราอย่างนี้นะคะจิตใต้สำพอบันทึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วแล้วเด็กก็จะจำคุณรู้ไหมคะเขาก็จะคิดแล้วก็จะจำคำพูดนี้มาโดยตลอดนะแล้ว ความที่ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะพอเขาจำแล้วนะจดจำแล้วนะคะโตมาเด็กก็จะมีลักษณะแบบนั้นเลยก็คือโง่นะเพราะว่า จิตใต้สำนึกเนี่ยคือเวลาที่เราลูกพูดกับลูกเรานะคะอย่างเช่นว่าแกน่ะมันโง่นะจิตใต้สำนึกอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าคำพูดที่เราพูดกับลูกเราเนี้ยนะเราสื่อสารกับลูกเราเนี้ยแล้วมันเข้ามันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของลูกเราเนี้ยจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ต้องการให้มันเกิดแบบนั้นแต่เราอาจจะเป็นพูดเพราะว่าอารมณ์อารมณ์พาไปเราอาจจะแบบกำลังโกรธหรือว่าหงุดหงิดลูกเราอยู่เราก็พูดอย่างนั้นแต่น้องนะคะโตโตมาก็จะโง่แบบที่เราพูดเลยเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาก็คิดว่าอ๋อ ชอบแบบนี้ใช่ไหมนะคะชอบแบบนี้ก็จะทำให้น้องอ่ะเป็นคนแบบนี้เลยนะคะโตโตมาก็จะไม่ฉลาดหรือโตมาก็จะโง่นะคะเราว่าลูกเราแบบไหนเราก็จะลูกเราโตมาก็จะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ให้เราพูดกับลูกเราดีๆนะพูดชื่นชมนะคะยิ่งเป็นเด็กเล็กสมมุติว่าคุณมีลูกที่อายุ หนึ่งขวบสองขวบนะสามขวบเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะคุณ สามารถที่จะพูดอะไรก็ได้นะกับลูกคุณนะคะ ถ้าคุณต้องการให้เขาโตมาเป็นคนแบบนั้น เช่นนะลูกนะคะเป็นโตมาจะต้องประสบความสำเร็จนะโตมาเป็นคนเก่งโตมาเป็นคนดีนะคะลูกเป็นเด็กน่ารักมากนะคะลูกเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะลูกเล่นของเล่นก็เก็บเป็นระเบียบนะลูกเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะลูกเป็นเด็กน่ารักนะเราสามารถจะพูดอะไรแบบนี้กับลูกเราทุกอย่างนะคะในยามหลับและยามตื่นนะหรือว่าคุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ย ถ้าพูดในยามหลับกระซิบเนี่ยอย่างเช่นใช้กระซิบข้างหูนะคะพูดตอนที่ลูกเราหลับนะคะอ่าอันนี้ก็ได้ผลดีมากๆเลยนะกระซิบไปเรื่อยๆแบบอืมพอเขาหลับกระซิบเบาๆนะแต่จิตใต้สำนึกเขาจะรับรู้นะจะเปิดรับตลอดเวลานะโตมาเขาก็จะเป็นคนแบบนั้นจะเป็นคนน่ารักจะเป็นคนเรียบร้อยแบบที่เราต้องการนะคะหรือว่าถ้าตอนนี้นะคะใครมีลูกที่กำลังป่วยเจ็บป่วยป่วยไข้อยู่นะคะก็ขอให้กระซิบข้างหูลูกนะคะอ่าบางคนเด็กบางคนอาจจะเกิดมาแล้วไม่ค่อยแข็งแรงคุณพ่อกับคุณแม่ก็หาหมอแล้วอืมไม่รู้จะทำยังไงนะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลแล้วส่งพลังมากๆเพราะว่าอย่างในเมืองนอกเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีการใช้ affirmation นะคะหรือ self talk นะคะในการรักษา รักษาผู้ป่วยก็คือพูดพูดคำพูดดีๆพูดกับผู้ป่วยใช้กระซิบข้างหูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีลูกเล็กใช่ไหมคะว่าเขากำลังป่วยหรือไม่สบายนะให้เรากระซิบข้างหูยามที่เขาหลับก็ได้นะคะบ่อยๆอย่างเช่นลูกสุขภาพแข็งแรงมากนะคะลูก เป็นเด็กที่ฉลาดมากนะคะอ่า นะคะสมองของลูกดีมากๆอะไรแบบนี้นะพูดอะไรที่เป็น positive แล้วลูกเราป่วยด้านไหนเราอยากให้ลูกเราหายนะก็พูดแบบขอลูกสุขภาพแข็งแรงมากลูกสุขภาพแข็งแรงมากแต่อย่าพูด อย่าพูดคำว่าเออขอให้ลูกหายป่วยเร็วๆอันนี้ใช้ไม่ได้นะคำว่าป่วยเนี่ยเป็น negative นะคะอ่านะ อ่าอย่างเช่นคนอยากให้ลูกฉลาดก็พูดว่าโตมาลูกจะต้องไม่โง่นะไม่ได้นะคุณต้องบอกว่าเอ้ยลูกฉลาดมากนะลูกเป็นเด็กที่เก่งนะใช้คำพูดที่เป็น positive ทั้งหมดนะคะ negative อย่างเช่นคำว่าป่วยคำว่าโง่นะอ่า คำว่าอะไรล่ะ นะหลายๆคำพูดที่เป็นแบบ negative แบบพอดี แนนอ่ะไม่ค่อยได้ใช้คำพูด negative พวกนี้แล้วไงนะบางทีแนนก็นึก นึกยากนิดหนึ่งนะคะเพราะแนนจะตัดคำพูดพวกนี้ออกไปเลยนะคะเวลาแล้วก็ให้เราพูดแล้วก็ชื่นชมลูกเราเยอะๆนะนะชื่นชมทั้งต่อหน้าแล้วว่าชื่นชมทั้งที่เขาหลับนะคะและ ที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีลูกกำลังโตนะคะกำลังเจริญเติบโตกำลังที่จะเป็นวัยทีนเอจสิบขวบสิบสองขวบสิบสามขวบสิบสี่ขวบสิบห้าขวบอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเจริญเติบโตนะคะสิ่งหนึ่งที่แนนอยากจะฝากไว้นะคะเพราะว่าแนนก็เป็นแนนก็เป็นคุณแม่นะคะที่เป็น single mom นะคะแล้วก็มีลูกสองคนนะคะคนหนึ่งก็สิบเจ็ดคนหนึ่งก็สิบแปดนะคะนะแล้วลูกของแนนคนเล็กก็ป่วยด้วยนะคะแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเลยแล้วก็แบบ Amazing อ่ะคือมหัศจรรย์มากๆจริงๆเขาให้เลือดน้องจิ๊บเนี่ยให้เลือดมา ประมาณสิบปีแล้วนะคะต้องให้เลือดทุกเดือนตอนแรกอะคุณหมอก็นัดทุกสามเดือนนะคะทุกสามอ่ะนัดทุกสามอาทิตย์นะคะให้เลือดให้เลือดตอนหลังเนี่ยคุณหมอก็นัดห่างขึ้นก็คือหกอาทิตย์นะคะถึงจะไปให้เลือดดีเหมือนว่าสุขภาพเขาแข็งแรงดีขึ้นมากๆและล่าสุดนะคะที่น้องจิ๊บไปหาหมอนะคะปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องให้เลือดก็ได้ครั้งนี้คือผ่านไปแล้วหกอาทิตย์เพราะว่าค่าเลือดยังดีมากๆนะคะนะเพราะว่าแนนเอาเทคนิคพวกนี้มาใช้นะคะแล้วก็ใช้จินตนาการร่วมคือใช้ความเชื่อความมั่นใจนะอะไรก็ตามนะที่คุณเชื่อนะคุณมั่นใจนะมันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกเป็นวัยรุ่นนะคะขอให้อย่าคิดแล้วเครียดและกังวลกับลูกนะหลายหลายคนนะอาจจะเป็น อาจจะสติ๊กมากเลยพอลูกออกจากบ้านไปปุ๊บก็เครียดกังวลแล้วลูกฉันจะไปอย่างนั้นไหมนะจะไปกับเพื่อนไหมจะแอบไปสูบบุหรี่ไหมจะแอบไปกินเหล้าไหมหรือจะแอบไปทำอะไรไม่ดีไหมหรือว่าจะเกิดอะไรกับลูกฉันไหมหลายๆคนเครียดกังวลพอลูกออกจากบ้านไปแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยแต่แนนไม่เป็นนะคะเพราะว่าแนนรู้หลักนะอะไรก็ตามที่เราทุกข์หรือกังวลเครียดนะคะมันจะขยายจิตใต้สำนึกของเรารับรู้นะคะและเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยเราอยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะพอพอพอแบบนี้แล้วใช่ไหมคะมันก็เลยบางทีพอคุณเครียดกังวลนะปรากฏว่าลูกคุณก็จะเป็นแบบที่คุณนึกคุณคิดคุณเครียดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะคะเราจะต้องถ้าเกิดใครคิดกังวลอยู่เราเราจะต้องปรับจิตใจของเรานะแล้วก็คิดเห็นแต่ภาพดีๆนะเห็นเห็นแต่ภาพของลูกเราเนี่ยมีความสุขนะเรียนหนังสือก็เก่งประสบความสำเร็จนะมีภาพดีๆแบบนี้อยู่ในใจอยู่ในหัวของเราตลอดเวลา เนี่ยเวลาที่เราคิดและนึกถึงลูกเรานะคะมันจะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะคุณคิดและคุณนึกว่าลูกคุณเป็นแบบไหนคุณก็เป็นแบบนั้นนะคุณพูดคุณว่าว่าลูกคุณเป็นแบบไหนคุณก็เป็นแบบนั้นนะคะแล้วหลายๆคนนะคะถ้ามีลูกวัยรุ่นแล้วลูกกำลังเกเรนะคะหลายๆคนบางทีอาจจะแบบชอบไประบายกับเพื่อนเนี่ยเธอนะลูกฉันนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะคุณต้องหยุดทันทีนะคะเพราะว่าการที่คุณออกไประบายกับเพื่อนคุณอาจจะสบายใจตอนนั้นที่คุณพูดแต่คุณพูดตอกย้ำซ้ำๆเหตุการณ์ซ้ำๆดราม่าแบบเดิมๆนะคะลูกคุณก็จะไม่มีทางหายจากอาการนั้นนะคะคุณต้องปรับจิตปรับใจภายในของคุณนะคะแล้วนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะหนึ่งจะทำให้คุณสบายใจขึ้นสองเหตุการณ์แบบนั้นนะมันจะไม่ขยายนะคะเพราะว่าโรคภายในนะคะเปลี่ยนโลกภายนอกนะคะนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาใจของ คุณด้วยนะคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นึกถึงแต่ภาพของลูกดีๆเหตุการณ์ดีๆอย่าไปทุกข์กังวลนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีลูกเล็กๆก็ใช้เทคนิคที่แนนบอกนะคะคุณพูดกับลูกของคุณดีๆนะคะพูดอะไรก็ได้ที่คุณอยากให้เขาโตมาเป็นคนแบบนั้นนะกระซิบข้างหูพูดชมเขาเยอะๆถึงตอนนั้นตอนนี้นะถ้าเกิดว่าสมมติลูกคุณนะคะยังแค่ขวบสองขวบนะคะ เขาไม่รู้อาจจะไม่รู้ความหมายว่าคุณแม่พูดอะไรนะคะแต่จิตใต้สำนึกอะเขารับรู้นะคะนะจิตใต้สำนึกของคนเนี่ยทรงพลังมากๆนะเขาสามารถเก็บข้อมูลได้หมดนะ นะแล้วสิ่งที่เราสิ่งที่จิตใต้สำนึกเขารับรู้เนี่ย เขาก็จะคิดว่าเราต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเขาแยกแยะไม่ออกนะคะว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีนะนะเพราะเราพูดอะไรกับลูกเราปุ๊บนะลูกเราก็จะโตมาเป็นคนแบบนั้นนะคะเป็นคนแบบนั้นนะคะและที่สำคัญคือสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากไปนะคะเวลาที่คุณเปิดทีวีเปิดข่าวให้ลูกคุณดูนะคะคุณต้องเลือกคัดสรรนิดนึงนะคะให้เปิดแต่สื่อสร้างสรรค์นะอ่ะละครดราม่านะคะต่างๆเนี่ยหรือว่าเหตุการณ์ที่แบบว่ามันน่ากลัวเนี่ยเราจะต้อง ไม่ให้ลูกเราเสพสื่อพวกนี้เข้าไปนะคะไม่ต้องเปิดให้ดูนะเพราะว่าบางทีเขาก็นั่งดูแบบไม่คิดอะไรแต่มันจำเข้าไปแล้วไงคะวันหนึ่งเขาก็จะไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นที่เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงแล้วก็เวลาเราออกไปข้างนอกถ้าเราพาลูกเราไปด้วยเกิดเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งอย่างเช่นคนตีกันนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบางคนชอบไทยมุงนะคะบางคนอาจจะชอบไปมุงอยากจะชอบไปดูแนนเคยเห็นเยอะแยะมากบางทีอุ้มลูกไปดูด้วยอย่างเงี้ยคือคุณไม่ควรจะทำนะคะตัวคุณแม่เองหรือว่าตัวคุณเองก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้นะคะเราไม่ต้องดูมันเราไปต้องไปเหตุการณ์จำ เคยไหมเวลาเราไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นมันติดตานะจิตใต้สำนึกของเราก็จำเข้าไปหมดแล้วนะวันหนึ่งอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดกับเราได้ยิ่งเวลาเราไปดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยขนลุกหรือว่าแบบสยองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะยิ่งเราใส่ความรู้สึกเข้าไปมากเท่าไหร่นะคะเราจะยิ่งจดจำมากเท่านั้นนะคะเราจะยิ่งจดจำมากเท่านั้นจิตใต้สำนึกของเราก็จะยิ่งจำนะคะวันหนึ่งอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะนอกจากคุณแม่คุณพ่อคุณแม่แล้วนะอยากจะฝากนะคะว่าใครนะคะถ้าคุณเป็นคุณครูนะคะคุณเวลาที่คุณจะพูดกับลูกศิษย์คุณต้องระวังคำพูดนิดนึงนะถ้าคุณอยากให้ลูกศิษย์ของคุณนะคะเติบเติบโตมานะคะเป็นคนดีนะคะในสังคมนะคะมีชีวิตที่สุขสบายประสบความสำเร็จนะเราจะต้องไม่ว่าหรือด่าคำพูดอะไรที่มันรุนแรงหรือเป็นเนกาทีฟมากๆนะคะ นะคะอยากจะฝากไว้นิดนึงโอเควันนี้นะคะก็จะฝากแค่นี้นะขอบคุณมากๆนะคะที่ นั่งฟังจนจบนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ